สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมพิชิตอาณาจักรสามก๊กนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่ผมก็รอคอยนะครับ เพราะว่าเป็นกิจกรรมแจกจิตยุทธฟรีนะครับ กิจกรรมค่ายฝึกอบรมนะครับและสำหรับวันนี้ที่ผมจะมาอธิบายก็คือ วิธีการกดนะครับ กดให้มันคุ้มแล้วก็แนวทางการกดนะครับ แล้วก็ ผลลัพธ์ รางวัลที่จะได้ในการกดเนี่ยได้มาอย่างไรนะครับ การคิด รางวัลจิตยุทธที่เราได้รับเนี่ยแต่ละรอบเนี่ยคิดยังไงนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเป็นไกด์แนะนำให้เพื่อนๆผู้เล่นใหม่ที่หลายๆท่านอาจจะ ยังไม่รู้ลึกนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดการเล่นกิจนี้นะครับ อาจจะเล่นแค่ผ่านๆให้ได้นะครับ ได้มากได้น้อยก็ ไม่ค่อยสำคัญ แต่อันนี้ผมก็อยากจะยกมาเป็นตัวอย่างนะครับ ก็บางทีก็จิตยุทธมันค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ ก็ใช้ในการอัพขุนพล อัพตัวละครยิ่งอยู่ตำแหน่งสูงๆเนี่ยมันต้องใช้จิตยุทธในการ ปลุกตื่นขุนพลด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใช้เยอะนะครับ ขุนพลตัวหนึ่งก็ใช้อยู่เกือบๆ 50,000 จิตนะครับ ก็ ถือว่าใช้เยอะ สำหรับกิจกรรมนี้ก็เป็นการแจกจิตยุทธสีฟ้านะครับไม่ใช่สีม่วงหรือว่าสีส้มนะครับ เป็นการ ใช้ จิตยุทธนี้ก็ใช้ได้สำหรับขุนพลสีเขียวสีฟ้าสีม่วง แล้วก็ขุนพลส้มแล้วก็ตำนานนะครับ เป็นการอัพดาวนะครับ ส่วนวิธีการเล่นเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือเกรด เกรดของเขาตรงนี้ก็คือ เป็นการเกรดที่เราฝึกวิชานะครับ ก็คือ ทั้งหมดวิชาก็จะมีทั้งหมด3วิชานะครับ ก็ จะมีวิชาขี่ม้า ยิงธนูนะครับ แล้วก็วางแผนเพื่อนๆสังเกตด้านในการ์ดตรงนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือเป็นรูปธนูแปลว่าเราฝึกวิชายิงธนู นะครับแล้วก็ตรงนี้ ใบที่2นี้จะเป็นรูปม้าแปลว่าเราฝึกการขี่ม้า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดาวแฉกๆก็จะเป็นการฝึกวางแผน นะครับ ส่วน เราได้ดีเลิศ ดีเลิศเนี่ยได้จิตทั้งหมด เฮ้ยอันนี้ดีเยี่ยมนะดีเยี่ยมได้จิตทั้งหมด 1,200 ต่อการ์ดนะครับเนี่ย 1,200 1,200 ดีเยี่ยม 1,200 ดีเลิศได้ 2,000 นะครับ ก็ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไม ตรงนี้เขาเขียนดีเลิศ2ใบได้ 2,000 นะครับทั้งที่ว่าใบเดียวได้ 2,000 อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขา แปลผิดมาหรือว่ายังไงนะครับ ผมก็งงๆนิดนึงนะครับ แต่ตรงนี้ เท่าที่ผมดูก็คือสมมติผมได้ดีเยี่ยมเนี่ย3ใบ มันก็ขึ้นตรงนี้เห็นไหมครับมันก็จะแสดงตรงนี้ว่าดีเยี่ยม3ใบคือบวกจิตอีก 2,000 นะครับ แล้วก็วิชาเหมือนกันวิชาก็คือตรงนี้ เป็นรูปม้าตรงนี้ เราฝึกวิชาขี่ม้าเหมือนกัน2ใบ มันก็จะบวกจิตให้เราเพิ่มอีก 10% นะครับเดี๋ยวมาคิดตามว่าสมมติว่าในหน้าที่เราเปิดเนี่ย4ใบเนี่ยเราได้ทั้งหมด2 3 4 5 5,600ทั้งหมด 5,600 บวกตรงนี้ 2,000 ไหมแล้วก็อีก 10% นี้อีกเท่าไหร่นะครับ 5,600 เราอยากรู้เราก็กดเสร็จสิ้นนะครับ 5,600 บวก 2,000 ก็เป็น 7,600 7,600 บวก 10% ก็เนี่ยเป็น 8,360 ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็กดยืนยัน ได้มาแล้ว 8,000 ส่วนวิธีการกดนะครับสมมติว่าเดี๋ยวผมกดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับก็ฟรี ถ้าเป็นลักษณะนี้ <coughs> ผม ถามว่า ไปต่อได้ไหม ผมก็ มันในเมื่อม้ามันมา2ตัวแล้วใช่ไหมครับเราขี่ม้ามา2รอบแล้ว ตอนนี้เราบวก 10% แต่ว่าแต้มจิตเราก็น้อยมันก็ไม่คุ้มมันต้องใช้ตำลึงใช่ไหม อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะกดต่อหรือไม่กดต่อนะครับก็ ถ้าสำหรับตัวผมเนี่ยงบน้อยๆก็คงจะไม่ไปต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้ตำลึงผมเหลือน้อย แต่ถ้าว่า อยากรู้ว่ามันจะได้เยอะไหมเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ ถ้าม้ามาอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็น3วิชานี้บวกเพิ่ม 30% นะครับแต่ว่า มันก็คงจะน้อยแล้วเพราะว่า เกรดของเรามันค่อนข้างที่จะต่ำนะครับก็แค่ได้ดีกับดีมากนะครับคือ ดีนี่ก็ต่ำสุดแหละอาจจะเปิดไปอีกรอบหนึ่ง ได้ดีเยี่ยมแต่ว่าเป็นวางแผน มันก็ช่วยพยุงขึ้นมาอีก 1,200 แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นบวก 10% นะครับหาม้ามาอีกตัวบวกเพิ่ม30ถ้าได้ม้ามาอีกผมกดให้เลย เป็นวางแผนคู่กัน เหมือนกัน2วิชาคูณ2คือบวก 20% ก็คือ คล้ายๆ two pair นะครับถ้าว่าระดับโป๊กเกอร์นะครับก็2คู่นะครับก็บวก 20% เรามาดูกันว่า 20% ของ 2,000 3,000 3,000 4,900 4,900 บวก 20% ก็เท่าไหร่มาดูกันปุ๊บได้ 5,800 เพื่อนๆว่าคุ้มไหมอันนี้ก็ผมทำให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะกดปกติแล้ว อันนี้ ผมไปลุยต่อแน่นอนครับถ้าแบบนี้แต้มสูงครับไปต่อ แต้มตกครับอันนี้ผมไม่เล่นละ200ตำลึงไม่กดละผม เอาแค่นี้พอ 4,000 นะครับ ต่อมากดเหมือนเดิมปึ๊บฟรี แต้มต่ำ แต่มันก็ยังมาดีเยี่ยมแต่ ไม่น่าเล่นต่อครับไม่น่าจั่วต่อเพราะว่า ไม่ครบคู่สักอย่างนะครับ เพราะว่าอย่างนี้จะมาลุ้นอีก100ก็คงจะไม่เอาครับมอบไปก่อน เปิบ ต่อมา นี่ผมจะลุ้นเนี่ยผมจะลุ้นแบบนี้เอาแบบนี้ผมไปต่ออยู่แล้วครับเพราะว่า อย่างน้อยก็ได้ 10% รองลังไว้แล้ว แล้วแต้มจิตยุทธตรงนี้ที่เราได้มาก็ เพิ่มด้วยทีนี้เราก็มาลุ้นว่า จะออกดีเลิศซ้ำไหมหรือว่าดีเยี่ยมซ้ำถ้าออกดีเลิศดีเยี่ยมซ้ำก็อาจจะมีโอกาสได้ตรงนี้เพิ่มนะครับนี่ ได้ตรงนี้เพิ่มถ้าว่าดีเลิศมาอีกใบหนึ่งก็จะได้เพิ่มอ้าวไปโดน ดีไปกดโดนกดเฉยเลยไม่เป็นไร ไม่ลุ้นต่อ แต่ถ้าลุ้น ให้มันออก การวางแผน เป็น2คู่ก็ บวกอีก 20% เอาไหม ตำลึงเหลือน้อยด้วย อ่ะกดไปเลยปึ๊บโอเค เหมือนกัน3วิชา 30% แต่ถ้าเหมือนกันหมด4วิชานี้ 50% เลยนะครับโอ้อันนี้ก็เป็นการลุ้นนะครับก็คือ เล่นกิจให้เราแบบ สนุกไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่ากดผ่านๆให้มันได้มานะครับอันนี้ก็ให้เรารู้ด้วยว่าไอ้ที่เราลุ้นอยู่เนี่ยมันลุ้นหลักเกณฑ์เป็นยังไงนะครับก็อ่ะ ดูที่ว่าได้เท่าไหร่ปุ๊บ 7,930 นะครับสำหรับจิตจุดในรอบนี้โอเคครับ นะไปต่อตอนนี้ตำลึงเหลือน้อยแล้ว ต่อมาครับกดไปปุ๊บโอ้โห มาดีอีกแล้วครับเหมือนหลอกล่อให้ผมเสียตำลึงสงสัยต้องเติมแล้ว มันต้องไปต่อปะล่ะมันต้องไปสิ100ลุยเพื่อนปุ๊บ โอเค 10% เอาแล้วไม่ไปต่อแล้วได้มาคู่เงี้ย อีก200ไม่เอาเอาเก็บไปเล่นรอบอื่นบ้างเอาแค่ 4,400 พอ นี่แบบงบน้อยๆครับนี่ โอเคครับไปต่อปุ๊บ อีก7รอบจะเล่นครบไหมเนี่ย ดีเยี่ยมโอเคแบบนี้ผมไม่เอาครับ เอา 2,000 พอ เพราะว่า บางทีเราเดือนไหนงบเดือนไหนเรางบน้อยๆก็ ไม่ต้องกดตำลึงเยอะก็ได้ครับเพราะว่า กิจนี้ก็มาทุกเดือนครับเดือนละ2ครั้งก็จะเป็นช่วงต้นเดือนนะครับอย่างวันนี้แล้วก็ช่วงกลางเดือนประมาณวันที่ 15-16 นะครับก็ไปกันต่อที่ ไปที่2โอเคครับแบบนี้ไปต่อได้ครับ100ตำลึงก็ยอมเสียไปลุย จบแต่เป็นม้าครับก็ยังดีครับ บวกเพิ่ม 10% โอเควันนี้ก็มาสนุกสนุกนะครับปึ๊บ 4,500 เด็ก200ตำลึงแล้วกดฟรีโอ้ดีเลิศมา ต่อไปลุ้นขอเป็นม้าแล้วก็ดีเลิศเหมือนกันนะ ปึ๊บ เป็นม้านะครับแต่ไม่ดีเลิศ อีกใบหนึ่งก็เอาเลยเอาสักหน่อยเติมปึ๊บเข้าไป เป็นดีมากนะครับก็โอเคไม่เป็นไร ผ่านเอาแค่ 4,000 พอ เหลืออีก4รอบ ตำลึงเหลือ100เดียว มาอีกแล้วมาให้เสียตำลึงอีกแล้วมา ปึ๊บ เอาแล้วจะวางแผนหรือจะขี่ม้าแต่ขอเป็นดีเลิศแล้วกันนะ100สุดท้ายแล้วปึ๊บ โอเคดีเยี่ยมวางแผน 10% ตังค์ไม่พอเดี๋ยวผมกลับมาครับขอเติมตำลึงก่อนเติมสัก200พอ จะเอาใบนี้ ที่เหลือฟรี นะ เดี๋ยวขอ เติมเงินแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
มาโอเคครับก็ไปเอามา200ตำลึงก่อนครับเพราะว่าปกติแล้วผมก็ไม่ค่อยชอบเติมตำลึงนะครับก็ชอบดองนะครับ ปกติก็ชอบเติมเหรียญมากกว่าแต่วันนี้ก็ เอามาอีก200เพราะว่าจะลุ้นใบสุดท้ายนะครับ ให้ออกเป็นวางแผนหรือไม่ก็ ขี่ม้านะครับก็ เดี๋ยวกดเลยแล้วกันครับมีกดเลยปึ๊บตายแล้วเป็นม้านะครับโอเคก็ 20% นะครับก็มาดูสรุปว่าเราได้กันเท่าไหร่ 7,800 นะครับก็คุ้มไหมครับก็ถือว่าคุ้มนะครับกับตำลึงที่เสียไปนะครับก็ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ ต่อไปนี้ก็คงจะต้องกดฟรีอย่างเดียวแล้วครับก็ เนี่ยดูดิดูมันมาดิ ดูมันมาให้ผมเนี่ยแต่ หลอกล่อผมไม่ได้แล้วผม ไม่เอาละ งวดนี้ก็คงเอาแค่นี้พอนะครับก็ที่เหลือก็กดทิ้งไปครับ สำหรับถ้าคนไหนท่านไหนก็งบเยอะก็ กดตามสไตล์ผมได้เลยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับยังไม่จบอันหนึ่ง ตอนแรกจิตผมเหลือประมาณ 10,000นะครับก็ตอนนี้ก็ได้เพิ่มมา ประมาณ 70,000ได้นะครับก็ โอเคครับคุ้มครับเกือบแสน อันนี้ถ้าตำลึงมีอยู่สัก 2,000 นะ รับรองเกินแสน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ